Hello, YouTube. It's my birthday today. Yeah!
เคยสงสัยกันบ้างไหมว่าถ้าเกิดว่า fingerboard ที่ราคาต่างกันเนี่ย แล้วมันจะเล่นได้ต่างกันหรือเปล่า อืม คุณภาพที่ได้มันจะต่างกันไหม และในเมื่อช่องนี้เป็นช่องทดลองวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาเปรียบเทียบ fingerboard สามราคากันนะครับ We are science baby. โอเค ผมหยิบ finger โอเค ผมหยิบ fingerboard มา สาม ตัวนะครับ ซึ่ง สาม ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าราคามันต่างกันยังไง แล้วพวกส่วนประกอบเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างนะครับ อันนี้ที่ผมวางเรียงไว้นะครับ ราคามันจะเรียงจากซ้ายไปขวานะครับ ก็คือถูกไปแพง เริ่มจากตัวนี้เนี่ย ราคาที่ผมได้มาเนี่ย ไอตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ย ราคา เก้าสิบสอง บาท ผมได้มาจาก เอ่อ ผมได้มาจากแอป Shopee นะครับ ราคาของมันเนี่ยอยู่ประมาณ เก้าสิบสอง บาท ส่งมาจากประเทศจีนนะครับ แล้วก็อันนี้คือ fingerboard ที่ราคาถูกที่สุดที่ผมมีในคอลเลกชันของตัวเองนะครับ ส่วนอันต่อไปนะครับก็คืออันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ไทยเกือบจะทั้งหมดนะครับ แต่ว่ามันจะมีส่วนประกอบบางอย่างที่เป็นของแบรนด์นอก มันจะมีแค่ truck ครับที่เป็นของที่เป็นของแบรนด์สเกลก็คือเป็นแบรนด์ของประเทศอังกฤษ แต่ว่าเออราคาเนี่ยมันจะไล่ๆกับแบรนด์ของไทย คือไม่ไม่ได้ห่างกันมากนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขอเอา setup ตัวนี้มาเปรียบเทียบว่ามันคือแบรนด์ไทยแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้แผ่นของไทยครับ เป็นแผ่นของร้าน Hope Fingerboard ล้อเนี่ยเป็นล้อยูริเทนนะครับของแบรนด์ไทยก็คือของร้าน Hope Fingerboard อีกเหมือนกัน ราคาประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ บาทแผ่น ราคาประมาณ สามร้อยเก้าสิบ บาท ส่วน truck เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วเพราะว่าผมได้มานานมากแล้ว น่าจะประมาณ คือผมตีรวมๆเนี่ย เออมันมันมี bushing ตัวนี้ด้วยนี่หว่า bushing ของร้าน X หก Tuning นะครับ อย่าลืมไปลองติดตามกันด้วย เออผมคิดว่าแผ่นเนี้ยราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย บาท อันสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์นอกทั้งหมดเลยนะครับ คือแบบส่วนประกอบทั้งหมดเนี่ยเป็นมาจากแบรนด์นอกหมดเลย เป็นล้อยูริเทนนะครับของ Oak Wheel เอ่ออันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชัน อาร์ วี ทู วี มั้งครับ แล้วก็ truck เนี่ยเป็นของแบรนด์ Dynamic แผ่นอะของเอ่อ Berlinwood หรือ Black River นะครับน่าน่าจะเขาน่าจะเป็นแบรนด์เดียวกันแล้วมั้งผม อันนี้ผมไม่แน่ใจ setup ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ ห้าพัน บาทครับนะผมผมมีคลิปอยู่ทั้งทั้งอันนี้เลยทั้ง เก้าสิบสอง บาท แล้วก็ทั้ง ห้าพัน บาทเนี่ยผมมีคลิปอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวผมจะขึ้นการ์ดเอาไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่าง สาม แบรนด์นี้ให้ดูกันแบบอันต่ออันตามที่ผม อันนี้ผมเล่นจริงนะ แต่ผมจะรีวิวว่าแต่ละอันมันต่างกันยังไง อันไหนมันแบบมันดียังไงอะไรเงี้ย แล้วแบบเพิ่งเริ่มเล่นหรือว่า หรือว่ากำลังหาเก็บของดีๆเนี่ยควรจะซื้อแบบไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง โอเคเดี๋ยวเริ่มจากแบรนด์แรกก่อนนะครับที่ราคา เก้าสิบสอง บาท อันนี้เนี่ยผมได้มาจาก Shopee นะครับ แล้วก็ครั้งแรกที่ได้มาเนี่ยคือผมประทับใจมาก เพราะว่ามันราคามันราคาแบบแค่ เก้าสิบสอง บาทนะครับ แต่ว่ามันสามารถเล่นได้เหมือนแบบพวกราคาที่หลักพันเลยอะนะ ที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นล้อลูกปืนนะครับ แต่ว่ามันมันไม่มียี่ห้อหรอก แต่ว่ามันเป็นล้อลูกปืน คือคุณได้ล้อลูกปืนในราคา เก้าสิบสอง บาทเนี่ยนะ แล้วก็ตัว truck นะครับเขาให้ bushing มานะครับ ซึ่งทำให้ truck เนี่ยมันสามารถเลี้ยวได้ เนี่ยเห็นปะมันจะแบบมันจะเลี้ยวได้อย่างนี้ นี่ แล้วก็ตัว truck นะครับ มันเป็น เออผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเป็นเหล็กแหละ มันน่าจะเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ตัวแผ่นเนี่ย หน้ากล่องอ่ะเขาเขียนว่ามันคือไม้เมเปิลอันนี้คราบมันคราบ ply ของมันจะมีประมาณ สามสี่ ชั้นน่ะนะครับ แล้วก็ทรงของมันเนี่ยเล็กมาก ผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะไซส์ประมาณ ยี่สิบเก้า ส่วน grip tape นี่ก็ตามปกติครับ คือมันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องมานั่งตัด ไม่ต้องมานั่งแบบตัดขอบ grip tape เอง เขาให้มาเนี่ยมันสามารถแบบมันมันแปะลงไปได้เลย เราไม่ต้องมานั่งวัดว่าแบบจะเออเราจะตัดไม่สวยหรืออะไรเงี้ย ในเรื่องของการเล่นจริงเนี่ยไอตัวราคา เก้าสิบสอง บาทอันเนี้ยผมคิดว่ามันสามารถมันสามารถมันสามารถฝึกได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณแบบอยากเริ่มจะลองเล่นอะซื้อราคา เก้าสิบสอง มา ผมว่ามันฝึกได้นะเว้ย แต่ว่ามันจะยากกว่า อันนี้อันนี้ผมคิดว่าน่าจะด้วยทรงของมันอะที่มันยังเป็นทรงที่เก่ามากๆอยู่นะครับ เหมือนเขาผลิตออกมานานมากๆแล้วอะทรงมันทำให้เล่นยากนิดนึง ส่วนเรื่องความคงทนเนี่ย อันนี้คือสภาพที่ผมเล่นไปประมาณ สองสาม เดือนอะฟังเสียงล้อนะ คุณจ่ายเท่าไหร่คุณก็ได้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าถามว่าอันนี้คุ้มไหมถ้าเกิดว่าอยากจะเอามาลองฝึกเล่น ผมมองว่าคุ้มนะ เพราะว่าราคา เก้าสิบสอง บาทเอง ทีนี้มาพูดถึงอันต่อไปกันนะครับ อันนี้เนี่ยผมผมไม่ชัวร์เรื่องราคาเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าราคามันจะอยู่ช่วงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาท อันนี้คือมันเป็นของดีนะครับ มันเป็นแบรนด์ไทย มันจะต่างจากไอ้ตรงราคา เก้าสิบสอง บาทอย่างนี้ครับ ตัว truck ของมันเนี่ยมันจะแข็งแรงกว่าครับ แล้วรูปทรงมันจะอ่ะเดี๋ยวผมเอามาวางเทียบกันให้ดู เนี่ยเห็นไหม รูปทรงมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวแผ่นนะครับเขาจะมี shape แบบหลายแบบมากๆ อันเนี้ยที่เขาส่งมาให้ผมเนี่ยมันเป็น shape ที่เขาเออเขาบอกว่าน่าถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะเขาบอกว่ามันคือ shape popsicle หรือเปล่า ตัว shape เนี่ยจะทำให้เล่นง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ nose กับ tail อ่ะมันจะชัด มันจะมี nose กับ tail ชัดเลยเนี่ยเนี่ยมองดีๆเนี่ยเห็นปะแล้วก็ล้อเนี่ยถึงเป็นล้อลูกปืนก็จริง แต่ว่าตัวตัวตัวล้อเนี่ยทำมาจากยางยูรีเทนนะครับ ก็คือเป็นแบบมันจะเป็นมันจะเป็นวัสดุแบบเดียวกับของราคา ห้าพัน บาท แต่ว่าอันเนี้ยมันจะนิ่มหน่อยคือมันก็เอียดเหมือนกันนะครับดูนะ แล้วก็แผ่นเนี่ยแข็งแรงกว่าตัวราคา เก้าสิบสอง บาทแน่นอน ที่เขาส่งมาให้เนี่ยเหมือนมันจะเป็นแผ่น beta ของผม <laughs> มันเลยไม่มีลายกราฟิกอะไรนะครับข้อแตกต่างก็คือมี grip tape ครับ grip tape เนี่ยจะดีกว่าตัวราคา เก้าสิบสอง บาทแน่นอนเออมันจะถ้าเกิดว่าเล่นไปนานๆเนี่ยมันจะยิ่งเหนียวครับราคา เก้าสิบสอง บาทอะแผ่น grip tape มันมาอย่างนี้เลย แต่ว่า grip tape ของไทยอะจะมาเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม อันเนี้ยต้องเขาเรียกว่าต้องตัด grip tape เองอะต้องแบบต้องลองทำเองอะซึ่งตรงเนี้ยผมว่าสนุกดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความทนทานอะผมว่าโดยรวมแล้วอะราคาช่วงราคาเนี้ยผมว่าโคตรทนเลยนะ ส่วนอันนี้นะครับมันราคา ห้าพัน บาทนะครับที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ย อะไรนะ นี่นายซื้อแผ่นเนี้ยมาราคา ห้าพัน บาทเนี่ยนะทำไมไม่ไปซื้อสเก็ตบอร์ดจริงวะเฮ้ย บรนี่คือ setup fingerboard แห่งความคลั่งไคล้นี่คือ setup fingerboard แห่งความชื่นชอบ นี่คือ setup fingerboard ที่มึงจะเสือกได้ไหมเนี่ย <laughs> พี่ครับผมซื้อแถวบ้านผมมาราคาสิบบาทเองครับเป็นเหล็กด้วยครับพี่ ครับ คนที่จะซื้อแผ่นราคาขนาดนี้ setup ราคาขนาดนี้เนี่ย ถ้าไม่ <laughs> ถ้าไม่เหลือจริงๆ ก็คงชอบมากจริงๆนะครับ ถามว่ามันต่างกับแผ่นอื่นมากๆไหมเนี่ย มันต่างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย ตัวแผ่นเนี่ยที่เขาประกอบมามันมี อันนี้ผมได้มาเป็นเป็นรุ่น ห้า ply ply ก็คือแผ่นที่เขาใช้ในการประกอบนะครับ มันจะมีจำนวน ห้า แผ่น ประกอบขึ้นมาเป็นสเก็ตบอร์ด หนึ่ง แผ่นเนี่ย ไอผมผมผมบอกได้เลยว่าแค่ตัวแผ่นอย่างเดียวเนี่ย มันมีความต่างกับทั้งสองราคาตัวเนี้ยนะครับ มากๆก็คือแผ่นนอกเนี่ยแม่งโคตรแน่นเลยครับ คุณคุณฟังเสียงป๊อปนะเดี๋ยวผมจะป๊อปให้ดู ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์ผมมันอัดเสียงดีๆหน่อยเนี่ย คุณจะได้ยินเลยว่าการป๊อปเนี่ยแผ่นอ่ะมันแน่นมากๆนะครับ พอเวลาเราป๊อปเราจะรู้สึกได้ว่า เออ มันแน่นแล้วมันแข็งแรงจริงๆนะครับ แล้วก็ตัว truck นะครับ อันนี้ผมได้มาเป็นแบรนด์ Dynamic ขนาด สามสิบสอง มิลนะครับ แล้วก็ล้อ Oak Wheel อันนี้อันนี้ในเรื่องความต่างเนี่ยต่างกับในช่วงราคาในเรื่องในเรื่องความต่างต่างกันเนี่ยมันต่างกันแน่นอน อันนี้ผมได้ Pivot Cup มาด้วย Pivot Cup ก็คือในส่วนตรงเนี้ยนะครับที่มันจะรอง truck กับฐาน truck เอาไว้เนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็เราได้ bushing ด้วยครับ แล้วก็ในเรื่องของความคงทนนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะทนพอๆกับราคา หนึ่งพันแปดร้อย เลย มันทนไหมมันมันทนครับมันทน โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเอามาเปรียบเทียบกัน สาม ตัวด้วยการเล่นท่าแล้วกันว่าตัวไหนเนี่ยจะเล่นได้ง่ายกว่ากัน โอเค
Hi.
โอเค
I sit alone, try to forget. I know that it gets hard, but something's gotta give. It's gonna take a little time, a little time to move along.
Kick flip test.
I know that it gets hard,
Ooh, first try.
but you gotta carry on.
Three flip test.
If you feel like you're never quite good enough, I know that the hardest part is giving up. So you gotta run towards the sun, and I will be right there holding your hand.
Nollie flip แล้วกัน
Run towards the sun, and I will be right there holding your hand.
First try.
I sit alone, try to forget all the shit I've done.
Something's gotta give. It's gonna take a little time, a little time.
ผมกำลังลองลองเล่นอยู่อ่ะเนี่ยน็อตตรงนี้มันไม่ใช่ lock nut ในราคาที่สูงขึ้นนะครับ คุณจะได้ lock nut ที่ดีขึ้น ผมจะลอง kickflip แล้วก็boardslide อีกท่าหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ land ธรรมดาปกติ เนาะ
If you feel like you're never quite good enough, I know that the hardest part is giving up. So you gotta run towards the sun, and I will be right there holding your hand. Run towards the sun, and I will be right
ทีนี้อันนี้เป็น challenge สุดท้ายนะ
there holding your
ครับ คือผมอะ
hand.
ยัง heel flip ไม่แม่น แล้วผมจะลองดูว่าใน
I
สาม แผ่นเนี้ย อันไหนเนี่ยมันจะใช้จำนวนครั้งน้อยที่สุดนะครับ เดี๋ยวลองดู ผมว่าผมทำบนอันนี้ไม่ได้อะ Ain't gonna happen.
Ain't gonna happen.
I sit alone, try to forget. I know that it gets hard, but something's gotta give. It's gonna take a little time, a little time to move along. I know that it
โอเคเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆให้ฟังเลยนะครับ ตัวราคา เก้าสิบสอง บาทเนี่ยเดี๋ยวผมเล่นเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวไอ้ตรงน็อตตรงเนี้ยมันไม่ใช่ lock nut นะครับ แล้วก็เราต้องมาคอยขันตลอดเผื่อว่ามันแบบเล่นๆอยู่มันอาจจะแบบหลวมออกมาได้นะครับ แล้วก็ผมสามารถเล่นหลายๆท่าได้นะครับ บนแผ่นนี้สามารถเล่นได้เกือบทุกๆอย่างแหละ แต่ว่าบางท่าอย่าง heel flip เนี่ยผมทำไม่ได้จริงๆ หรือว่าอันนี้ผมผมหรือไม่ก็คือผมกากเองนั่นแหละนะครับ ก็อันนี้มันก็ตามราคานะครับ เอ่อ คุณจ่ายเท่าไหร่คุณก็ได้เท่านั้นนะครับ ส่วนขยับขึ้นมาหน่อยอันนี้นะครับ ไม่ไม่หน่อยอ่ะ เยอะเยอะอยู่ คืออันนี้นะครับราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาท อันนี้คุณจะได้ lock nut ตรงนี้ เล่นไปอ่ะน็อตมันจะไม่หลุดแน่นอน แล้วก็คุณก็จะได้ truck ที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็มันแบบมันแน่นอ่ะ ล้อนะครับที่ทนมากกว่าเดิม แล้วก็ล้อฟรีที่แบบเออ มันมัน แล้วก็แผ่นที่มี shape หลาย shape ให้เลือกนะครับ แล้วก็ flip ติดง่ายนะครับ แล้วก็ทนทาน grip tape ที่มีคุณภาพนะครับ ในราคาประมาณนี้เราก็จะได้ของดีขึ้นมาดีกว่าเนี่ยแน่แน่นอนแบรนด์นอก อันเนี้ยคือไม่ต้องพูดถึงเลย มันทุกอย่างมันแน่น แล้วมันก็แบบอืมน้ำหนักดี น้ำหนักเยอะนะครับ แล้วก็คือแค่ถือมันก็แบบดูดูดีแล้วอะไรเงี้ยทีนี้มาพูดถึงว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะซื้อ fingerboard สักหนึ่งอันเนี่ย ช่วงราคาไหนเหมาะกับคุณนะอ่าอันนี้ผมจะพูดก่อนว่า สมมุติว่าถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่ อยากลองเล่นนะครับ โดยที่ยังไม่มี fingerboard เลย แล้วก็เราไม่รู้ด้วยว่าถ้าเราซื้อมาเนี่ย เราจะเล่นได้นานขนาดไหน แล้วเราจะชอบมันไหม ผมแนะนำที่ตัวราคา เก้าสิบสอง บาทครับ เพราะว่าถ้าเกิดซื้อมาเล่นแล้วไม่ชอบเนี่ย ก็มันก็แค่ราคา เก้าสิบสอง บาท เราก็จะไม่ได้เสียดายมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีงบจริง ๆ แล้วอยากจะอยากจะได้ fingerboard จริงๆเนี่ย แบรนด์ไทยเนี่ย มันจะมีอีกช่วงราคาหนึ่งครับ เป็นเป็นชุด complete เลยก็คือครบชุดเหมือนกัน ลองถามเข้าไปที่หลายๆเดี๋ยวผมจะแปะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านไว้ให้ description นะครับ ลองไปถามกันดู เขาจะมีชุด Pro กับชุด Standard แบ่งออกเป็นสองชุดนะครับ ชุด Standard เนี่ยจะราคาถูกกว่า อันเนี้ยผมว่าน่าจะราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ก็สามารถเล่นได้แล้วแล้วดีกว่าราคา เก้าสิบสอง บาทแน่นอนนะครับ แล้วก็ทีนี้พอมาพูดถึงว่าสมมุติว่าคุณเล่นราคา เก้าสิบสอง บาทอยู่ แล้วคุณชอบมัน คุณอยากจะเล่นอะไรที่มันดีกว่าเนี่ย ผมแนะนำนะครับ ให้ซื้อราคานี้ไปเลยเนี่ยราคาเนี้ย ผมแนะนำให้ซื้อราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะคุ้มแน่นอน คุณจะได้ความทนทาน คุณจะได้ความเล่นง่าย แล้วก็เหมือนยังไง เหมือนสมมุติว่าเราแบบฝึกเก่งแล้วอ่ะ มันจะยิ่งช่วยทำให้เราอ่ะแบบเล่นได้ดีมากขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่ามันจะตอบสนองกับการเล่นของเรามากขึ้นไปอีก แล้วทีนี้สมมุติว่าถ้าเกิดคุณคลั่งไคล้แล้วก็ชื่นชอบมันจริงๆเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเล่นมานานขนาดไหนเนี่ย ผมแนะนำให้ลองแบรนด์นอกดูสักครั้งหนึ่งครับ แล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่ามันแตกต่างจริงๆครับ แต่ว่าถามว่าสำคัญขนาดที่ว่าต้องซื้อราคา ห้าพัน กว่าบาท หกพัน กว่าบาทไหม เออ Yeah, get into it.
Yeah, get into it.
คือไม่ว่ามันจะราคาขนาดไหนอะครับ ถึงมันจะราคา สิบ บาทก็ตาม แต่ว่าถ้าคุณเล่นแล้วคุณสนุกกับมันอะผมว่าแค่นั้นอะก็พอแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเราชอบจริงๆ ค่อยๆเก็บตังค์ก็ได้ แล้วค่อยๆซื้อแบบซื้ออ่าสมมติว่าเรามีแผ่นเก้าสิบสองบาทใช่ไหม แล้วเราแบบเออชอบโคตรชอบเลยว่ะ fingerboard ชอบเล่นมาก เราซื้อเก็บตังค์ซื้อล้อก่อนก็ได้ เก็บตังค์ซื้อแผ่นใหม่ก็ได้ ค่อยๆซื้อไปทีละอย่างก็ได้ ค่อยๆประกอบไปก็ได้นะครับ สุดท้ายคุณก็จะมี setup ที่เป็นของตัวเองที่คุณชื่นชอบมันจริงๆอะนะครับ เออเล่นให้สนุกนะครับ คืออย่าไปซีเรียสว่ามันราคาเท่าไหร่หรือว่าอะไรยังไง แต่คือแบบเราสนุกกับสิ่งที่เรามีแล้วเราเล่น โอเคครับ คลิปนี้จะจบประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เข้ามาในช่องผมใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วกดไลค์เอาไว้ให้ด้วย เพราะว่าผมทำวิดีโอเกี่ยวกับ fingerboard การทดลองวิทยาศาสตร์สัตว์โลกน่ารักนะครับ แล้วก็ cover เพลง โอเคครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมไปเจอคลิปหน้านะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
I'm not gonna let you.